สวัสดีครับกับผมดรสมชัย หฤหาครับกับรายการ The Key Man ครับและวันนี้เช่นเคยครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจ เรื่องของ ความสำเร็จเรื่องของ Key Success ต่างๆนะฮะที่เราจะเอามาเสนอกันเป็นประจำนะครับและวันนี้เช่นเคยครับกับประเด็นที่คราวที่แล้วที่เราได้พูดค้างคาไว้นะครับเรื่องของ เอส เอ็ม อี เรื่อง เอส เอ็ม อี นั้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งคราวที่แล้วนะครับเราก็พูดค้างกันไว้นะครับกับรายการพูดถึงว่าวันนี้การปรับตัวของท่านที่เป็น เอส เอ็ม อี ถ้าวันนี้ท่านจะแข่งขันได้เนี่ยองค์ประกอบหรือปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ต้นทุนต่ำ แล้วก็โดยง่ายเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการจัดการเรื่องของตลาดเรื่องของทักษะแรงงานความเข้าใจหรือรถแบบในการเดินไปสู่ความสำเร็จนั้นเนี่ยภาครัฐส่งเสริมสนับสนุนไปอย่างไรจะทำอย่างไรอันนี้เป็นปัญหาที่หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ และคราวที่แล้วนะครับเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งซึ่งซึ่งวันนี้ท่านก็อยู่กับผมนะครับท่านดรธีรินนะครับวานิชเสนีนะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ วิจัยธุรกิจกรณีศึกษาของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวันนี้ท่านอยู่กับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ครับคราวที่แล้วเนี่ยนะฮะเราพูดค้างกันไว้เรื่องของ
ครับผม
เอส เอ็ม อี นะฮะแล้วก็เราก็พูดถึงเมื่อครู่ที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่าเรื่องของ
ครับ
เอส เอ็ม อี วันนี้เนี่ยนะครับจะแข่งขันได้เนี่ยก็ต้องปรับตัวเยอะ
ครับ
แต่ต้องถามว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ มีความเข้าใจนะครับโลกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับสังคม เอ ซี เงินทุนที่เคลื่อนย้ายค่าเงินที่แปรผันเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็เขาเขาพูดกันว่าเอเนี่ยวันนี้หลายคนก็อย่างญี่ปุ่นเองที่มีสัดส่วน เอส เอ็ม อี ไปถึง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับสิงคโปร์เองที่มากกว่าไทยเรา
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่เราคุยค้างที่แล้วนะฮะเราก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้อะไรที่เป็นปัจจัยก็เป็นเพราะค่าเงินด้วยภาครัฐส่งเสริมด้วยสนับสนุนด้วย วันนี้เนี่ยนะต้องถามอาจารย์นิดนึงว่าและอะไรนอกจากปัจจัยนี้และอะไรที่มันเป็นสิ่งที่จะชี้วัดได้ว่าอะไรที่การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สิ่งที่ ขับเคลื่อนทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ครับคือจริงๆแล้วนะครับเราจะสามารถดูได้จากนโยบายของรัฐบาล
ครับ
นะครับถ้านโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับและแผนปฏิบัติงานของภาครัฐที่ผมแยกเป็นสองส่วนนะครับคือนโยบายกับแผนปฏิบัติงานของภาครัฐ
ครับ อืม ครับ
นโยบายของภาครัฐเนี่ยเท่าที่เราได้รับฟังนะครับจากการที่ร่วมไปกับสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับเราเห็นได้ชัดว่านโยบายของรัฐเนี่ยนะครับทราบ แล้วล่ะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับจะแข่งขันได้เนี่ยนะครับจะต้องมีศักยภาพพร้อมทั้งในเรื่องของแรงงานทั้งในเรื่องของการตลาดทั้งในเรื่องของความชำนาญแล้วก็ในเรื่องของแหล่งลงทุนภาครัฐทราบและภาครัฐก็ทราบอยู่แล้วว่าในเมื่อ
อืม
เอ อี ซี เปิดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโอกาสนะครับ
ครับ ครับ
ในการเคลื่อนย้ายฐานการผลิตได้ไปยังประเทศที่มีต้นทุนแรงงานที่ต่ำกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
เอส เอ็ม อี เนี่ยจะนำนำนำนโยบายนี้ไปสู่การปฏิบัติมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการที่เราจะเข้าไปทำธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยนะครับต้องมีความรู้มากขึ้น
อืม
ต้องมี ข้อมูล
อืม
นะครับแล้วก็ต้องมีคนที่รู้จริงแล้วก็เข้าใจในเรื่องของผู้ประกอบการ
อืม
นะครับแล้วก็เข้าใจใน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 แต่ละสถานที่นะครับที่จะที่จะสามารถที่จะนำพาไปเพราะว่าไปต่างถิ่นนะครับมันก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น นะครับเราเอ็กเรามีความสัมผัสกับความเสี่ยงมากขึ้นกว่าที่เราจะอยู่ในท้องถิ่นของเรา
อืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าอย่างนี้ เอส เอ็ม อี เขาต้องปรับตัวยังไงในเมื่อหนึ่งไม่มีความเข้าใจละ
ครับ
แล้วภาครัฐเขาช่วยอย่างไรหรือว่าเขาจะต้องให้ปรับตัวอย่างไร
ครับก็จะมีอยู่ทั้งสองทางนะครับอันแรกเนี่ย
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยจะต้องช่วยตัวเอง
ครับ
ในระดับหนึ่งหนึ่งก็คือจะต้องหาความรู้ให้มากขึ้นแล้ว
อืม อืม
นะครับเรื่องของธุรกิจระหว่างประเทศ เอส เอ็ม อี จำเป็นที่ต้องรู้นะครับต้องรู้ว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะสิทธิประโยชน์ที่เป็นเรื่องของ เอ อี ซี เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ อืม
สองก็คือประเทศที่เป็นสมาชิกในในสิบประเทศใน เอ อี ซี เนี่ยจะมีศักยภาพซึ่งแตกต่างกัน นะครับ
อืม
ประเทศไหนที่มีประชากรเยอะ นะครับประเทศไหนที่มีฐานของแรงงานและทรัพยากรธรรมชาติยังถูกอยู่ ประเทศไหนที่ อาจจะมีค่า ค่าแรงหรือว่า
ถูกหน่อย
ค่าครับมันจะเป็นค่าแรงหรือว่าค่าครองชีพที่มันสูง
อ๋อทั้งสูงทั้งถูกนะฮะอืมจะจะปรับตัวอย่างไร
นะครับทั้งสูงทั้งถูกมันไม่เท่ากัน ใช่ครับแล้วก็เราเราเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะไปทางไหน
อืม อืม
เราก็ต้องรู้หมดว่าไอ้ตัว demographic หรือว่าจำนวนประชากร
ครับ
ต่างๆในแต่ละประเทศในอาเซียนซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างไร
ต้องพูดอย่างนี้ด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะฮะการพิจารณาเรื่ององค์ประกอบเหล่านี้ต้องมองเรื่องของว่าถ้าเราจะไปทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่ว่าเราดูแล้วค่าแรงถูกแต่บางครั้งเนี่ยเราต้องการเรื่องทักษะการทำงานที่คนที่มีความรู้ความสามารถแต่ถูกไม่ดีก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกันนะแต่อันหนึ่งที่ต้องนึกถึงด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของ
ครับ ที่ใช่ ใช่ ครับ ครับ
เอ็น ที บี ก็เรื่องของ Non tariff barrier ก็คือสิ่งที่อาจจะไม่ได้เป็น
Non-tariff barrier
ก่อนหน้านี้เรามองว่าเป็นกำแพงเรื่องภาษีแต่ตอนนี้ไอ้กำแพงที่มันหลังกำแพงของภาษีลงไปเจอกำแพงอีกกำแพงหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
คือกำแพงที่ไม่ได้เรื่องของกฎระเบียบเรื่องภาษีแต่เป็นเรื่องของพิธีการจดทะเบียนสิทธิการขาย
สิทธิบัตรอะไรพวกนี้
โอ้โหมันเยอะมากเหมือนกันนะอาจารย์
มหาศาล ใช่ครับหรือแม้แต่กฎหมายของเขาเนี่ยกับกฎหมายของเราในการทำธุรกิจซึ่งมันแตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทีนี้ทีนี้นโยบายของรัฐนะเห็นแล้วทีนี้การปฏิบัติภาครัฐที่จะนำไปไปเนี่ยนะครับภาครัฐจะให้การสนับสนับสนุนยังไง
อืม ครับ
หนึ่ง เอส เอ็ม อี ต้องสร้างความรู้ของตัวเอง
ครับ
นะครับแต่สองปุ๊บเนี่ย ประสบการณ์
อืม
ประสบการณ์ในการที่จะตัวเองจะไปเนี่ยมัน มันมีใครมีล่ะ แล้วใครล่ะที่จะสามารถมาถ่ายทอดใครที่มาทำได้
อืม ไปหาที่ไหนได้อืม
ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญถามว่า
ครับ ครับ
ในในความคิดของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
ซึ่งทำหน้าที่นี้อยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าศูนย์แต่ว่าศูนย์ปฏิบัติการเพื่อจะนำไปไปไปทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับ ไป ทำธุรกิจในต่างประเทศเนี่ย ผมยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเท่าที่ควร
ท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่หลายคนก็ อาจจะถาม อยากจะถามเหมือนที่ผมถามเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นค้างคาใจเรื่องที่ค้างคาใจว่า เอาละถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจเนี่ยแล้วเขาจะแก้กันอย่างไรนะครับเพราะบอกว่าวันนี้ถ้าคนเราจะขับเคลื่อนไปสู่ตลาดต่างประเทศได้นี่ก็ต้องไปเรียนรู้ครับเขาเรียกว่าเข้าทำนองว่าถ้าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือแหละครับแต่ว่าบางทีไปเข้าถ้ำเสือก็คือไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะอาจจะถูกแม่เสือกัดซะก่อนนะฮะก็ต้องระวังด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีคำตอบครับว่าทำอย่างไรจะใช้ประโยชน์อย่างไรกับหน่วยงานภาครัฐให้ก่อเกิดประโยชน์เพราะหลายท่านอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องนี้มีคำตอบครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับ